เปิดเข้าไปดู <coughs> ไลฟ์บอยนี่คือถ้า sub 3,500นี่คือ48ชั่วโมงคืออะไร stream 48ชั่วโมงอะนะ
ใช่ stream 48ชั่วโมงพี่แต่ตอนนี้ผม36ชั่วโมงอยู่
เชี่ย
แต่ว่าผมตั้งไว้เผื่อมันถึงไงถ้าถึงก็จะได้48ไปเลยทีเดียว
ฮะ
ไม่ถึงตอนนี้ลากมา36ชั่วโมงแล้ว
ไม่ก็คือรอทำเฉย
มันไม่พังเหรอพี่ตอนแบบกดนอนอะไรเงี้ย
เชี่ย
ก็
พังปะ
ก็ล้านะก็พังนะสมมุติว่า48ชั่วโมงปุ๊บแล้วกลับไปนอนสัก12ชั่วโมงแล้วตื่นใหม่วันหนึ่งก็ stream ได้แล้ว แต่ว่ามันจะข้อเสีย
เนี่ย
ไม่ไหวอะ
คือเดี๋ยวตอนแก่มันจะลำบาก
อืม
เออแล้วแต่ว่าปัญหาคือจะปวดหลังมาถ้านั่งนานๆอะ
ใช่ ก็ เก้าอี้ดีพี่ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่
บ้าง
อ๋อ
ปวดแต่ปวดแหละแต่ว่าไม่ปวดเท่ากับแบบ gaming gear ไอ้เฮียเล่น
มัน เออ อ๋อ
B ไม่เป็นเล่น A เล่น B ไม่เป็น
เล่นเอ
พี่เล่นอะไรพี่เล่นซีเป็นใช่ปะ
เลย เออเล่น C เป็น
แต่มาเล่นซีตันอะ
นั่นพี่ต้องสั่งกับเซล
อืมบีเข้าบีเข้า
โอเคโอเค
ไปแพ้แล้วแพ้แล้ว
วางแล้วด้วย
วางแล้ววางแล้ว retake ได้
อ๋อยังไม่เอ้ยมันดันมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Spike planted.
retake ได้ retake ได้
อืม
ซ้าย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 
เดี๋ยว 55 15
โอเค
ในสโมกในสโมก
ซ้ายอ่ะ
รอได้ป่ะรอพี่หน่อยรอพี่หน่อยโซอะ
ลองแอบพี่อ่ะ
เดี๋ยววิกฤตไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยสองเป้า
Last player standing.
โอ้ยตัวสองตัวสอง
ขวามือขวามือสองตัวเลยขวามือสองตัวเลย
สองตัวสองตัวเลยสองตัว
ตัวสองตัว
เออสองตัวเลย
สองตัว
One enemy remaining.
คมคม
หน้าพี่ตัวอะไร40 40
โอ้โห
เออสวยสวยสวย
ขอโทษ
สวยแล้วพี่
พุ่งเลยอ่ะ
มาแน่
แต่มันน่าจะยากไปว่ะ
มหาเทพชาวนะเว้ย
ซี
เออ
เอเอเอ
เอ้ยเดี๋ยวซี
เข้าแล้วเออซีซี
ซีพี่ซี
เอเหรอ
ซีผิดเข้าแล้ว
โอเค
Spike planted.
โอ้โห
ตอนนี้เจอตึงเว้ยตอนนี้เจอตึงเว้ย
110
ส่งดีเลยเหรอ
มันขึ้นมามันขึ้นมา
Last player standing.
โอ้โห 130โอ้ย130
นั่นแหละโอ้โหมันจะวิ่งอะไรซิ่งขนาดนั้น
สวยสวย
ผมพี่คม
เอ้ยเวอร์
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เหี้ยของจริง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 
สองตัวสองตัว
ตลาดนี่โอเคครับ
ตายไปแล้วนะ
ระวังกลับระวังกลับระวังกลับไม่ก็แคมควันไม่ก็แคมควัน
ดูหลังให้อยู่นะ ยังไม่กลับ ยังไม่กลับยังไม่กลับยังไม่กลับ
เหมือนกลับปะ
กลับมาละกลับมาละ
ขวาตัวหนึ่งโซว่าโซว่าเอ้ยไม่ใช่เจ็ดเจ็ดเจ็ดพี่เจ็ดขวาเจ็ด ขวา
One enemy remaining.
เจ็ดตัวท้ายอยู่นี่อยู่นี่พี่
เจ็ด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 
Spike down. Attacker spawn.
เอาไอ้เหี้ยนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย มันก้มมองอะไรของมันเนี่ย ไอ้เหี้ยมาพี่มาเอ
อ่าได้
พี่โยกนะพี่โยก
เข้าสวย
อ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่ในซ้าย
ครบเลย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 
ตัวนึงตัวท้ายตัวท้าย
เมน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 ล่าสุด
สายในสายพี่ในสายแล้ว
อยู่ในซ้ายอยู่ในซ้าย
ผมบาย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 
ทองเขียวสวย
สวยสวยสวย โอเคไม่เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่ไปแล้วครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดหน้าบีหน้าบี
โอ้เต็มเลยพี่เต็มเลยพี่เต็มเลย
พี่เฟรมหลบพี่เฟรมหลบ
สวยพี่
ครับ
สวยเอาอีกอุ้ย
สวยมากพี่
โอ้ยสองตัวอีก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 สองตัว
ออกได้ออกได้บายได้บายได้บายได้
Enemy.
สวยอีกตัวหนึ่ง
Spike down mid.
เอาสวนสวน
เก็บไปไหนอะไปไหนไปไหนหาย
สวนเข้าไปข้างในข้างในข้างใน
สวย
สวยจ้า บีเงียบ ไอซีเงียบพูดผิด
แต่ว่ามันโยกกลับนะ
บีกระลาดบีกระลาด
กลับพี่เฟรมยกเลยพี่ ยกเลยยกเลย
อืม พี่บอยมาแล้วพี่
เฮ้ยมันอัพดับแต่เข้าไปบีปะ
กระลาด ขวาพี่ขวา หนึ่งตัวคอนเฟิร์ม
โอ้โหเกิดเราแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหมันก็มากันหมด อ้าวอุ้ยได้อยู่
เฮ้ย
There.
นั่นแหละซ้ายมือมาแล้ว
ตรงนั้นเจอนะเจอนะเจอนะ
One enemy remaining.
สวย
น่าจะซีทีพี่ผมเดานะ ไม่ก็เอากระลาด
ซีที
เฮ้ยบนหัวพี่
เฮ้ยเฮียเราติดเฮีย
เอ้ย
เราติดคุยโคตรออกมาวางตรงนี้ไอ้เฮีย
ใจเย็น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  ยัดสกินไม้คมอยู่น่ะ
เฮ้ยขอบคุณ gift sub ครับพี่ปูนขอบคุณครับ
เอาพีพีแดดดี้นี่คือพี่ปูนเหรอ
ใช่ใช่แกเปลี่ยนชื่อ
เอ้าควยมันบินมายิงกูไอ้เหี้ย
เอ้า
เอาให้เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
แล้วก็มาถูกวินด้วยนะไอสัตว์
อุ้ยเฮียแม่งยิงโคตรแรง
โอ้ยเฮียเอ้ย80 80โอ้ยผมยิงแมวอยู่
เฮ้ยตัวท้าย
ขวา
2-1 2-1
Spike
ซ้าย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 
B.
หน้าพี่
สายไข่ไว้เนี่ยทีนี้
ไป
พี่เพียวพี่เพียวหน้ามาเต็งเต็ง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โห sorry
กูเรียกไม่ถูก
โอ้โห
<laughs>
ไหนทาย
ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์แล้วอันติถูกวินนะเหี้ยนรก
เคลียร์ลองซีลองซีลองซีแคซีแคซีแคซีเลย อ่ะ
ไอ้เหี้ยละกูล่วงพื้นพอดี ไอ้สัตว์ เอตัวเดียว
ตลาดเหรอ
ดีไปตลาดพี่
เฮ้ยผมโยนนะ สวยสวยสวย
โอ้ยแม่เอ้ย
พี่เอาลองซีที่ขอหนึ่งขอหนึ่งพี่
มันขึ้นมาได้ไงวะทำไมแถบไม่แตกวะ
สวย
มัน smoke trap มัน
อุ้ย
smoke trap
เกือบแล้ว
ใช่ใช่มันสโมกแท็บ
ไหวชิวพี่
เนี่ยไอตัวหนึ่ง
ตลาด
Spike planted.
ล็อกให้ล็อกขวาให้
อ่า
หลังมา
หลังหลังหลัง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลบดึงตีนโอ้โหในไทยพี่
ตลาดสอง
คือยังไม่เอาจริงไงถ้าเอาจริงก็คือติดหน้า
อือหือ
โอ้โห
สามตัวสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
พึ่มบ้าม
โยกไปเลยผมเรียนตรงนี้ให้
ตามไปพี่
เฮ้ยแต่เหมือนมันโยกได้
ส่งโยกได้นะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเฟรมสวย
มันโยกได้ โอ้เอ้ยยังไม่เจอว่ะพี่
กลับไม่ได้กลับไม่ได้วะ
ลองซ้ายนะ ลอง
กลับมา
smoke window ให้ผมได้ปะ
แอบซ้ายพี่ ลองดูซ้ายได้ไหม
กลับมาเฟรม
สวยพี่โอ้โหโคตรเอาอ่ะ
นั่นไง
สวยพี่
ช็อตได้
โอ้80ไอ้เหี้ย 7 7 7 80 7 A 80
วินโดว์ตัวหนึ่งพี่
ผมไปซีนะ
ซีซีลองซีลองซีซี อาจจะนะ
ซีแฟนซีแฟน
วางอยู่วางอยู่แพน
ตัวเดียวตัวเดียวนะเว้ยเจ็ดอยู่ไกลเจ็ดอยู่เอเจ็ดอยู่
ถ้ากับตัวเดียวถ้าได้
Spike planted.
เออะ
นนบาย
มัน
เล่นได้เล่นได้ตัวเดียวเล่นได้ตัวนึงอยู่ไกลอีกตัวนึงอยู่ไกล
โดนบาย
เจ็ดล็อกไกลอยู่แล้ว
Enemy
เจ็ด
เฮ้ย
remaining.
ล็อกไกลเจ็ด
แก้ได้สโมก
เจ็ดล็อกไกลล็อกไกลไกล
ล็อกไกล
สโมก
ไกลมีสโมกแก้ได้อะ
ตายแล้ว อ๋อ pocket pocket pocket
มันโดดพี่
เจ็บแล้ว80 80เอาได้สบาย
สวยพี่
เออ
เอาทุกเกมเลยวะ
เอาแม่งมาดี
นี่ไงต้นไม้มันต้องแบบนี้
สกินสกินสกินนี้
ไม่ตอนหัวค่ำพี่เล่นแบบยิงเยอะมากไปแล้วไงแม่งเริ่มโรยลาละ
กลางมีอีกแล้วครับหนึ่ง
หน้าบีนะหน้าบี
มันเหมือนจะเข้ามันเหมือนจะเข้าพี่
หลังเข้า
เหมือนจะเข้าพี่ พี่เฟรมพี่เฟรมไม่ต้องรอพี่พี่
หน้ากระลาดหน้ากระลาด
ใจเย็นใจเย็นพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กูยิงแม่งเลยอ่ะแค่นั้นอ่ะจบ
เอาแล้วพี่ใจเย็นดิ
ตัดเลยมันไส้
โอ้ยเฮีย
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่
ผมว่ามันน่าจะออกนี่ไง
อีมีอีกป่ะพี่
ไม่เห็น
น่าเจ็บมาก
น่าจะมีอีกพี่
ไม่ยากไม่ยาก เสียงเอนะ
One enemy remaining.
เสียงเอนะ
ลองลองลอง
เดี๋ยว
ช็อตช็อตช็อต
พี่เจ็บนะ
ตัดพี่
ท้ายช็อต
พี่เจ็บนะ
10 seconds left.
แผ่น
สวย
นี่ไงเม็ดเดียวพอ
หาย
เออ4 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เกิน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 
เกินอีกนะเออ
เฮ้ย
กระลาดนะกระลาด
เจ็บ
กระลาดกระลาด
กระลาดกระลาดพี่
เจ็บตัว
เฮ้ยระวังขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ระวังขึ้นไประวังขึ้นไปเฟรม
เฮ้ยพี่
ตัวซีทีให้พี่
อุ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว A long A long A long เข้าแล้วเข้าแล้วโอ้โห
โอ้โหซีทีจัดไปหนึ่งบิง
จังหวะโยกออกพอดีเหี้ย
สวยทีทีเราแล้วตัวหนึ่ง
บ้านเรานะ บ้านเรายิงพังเลย
เอ ซอกขวาซอกขวา
อุ้ยสโมกผิด
ซอกขวา
ผมบายไม่ได้ว่ะไม่มีบายละ
มาดิ
โอ้โหเดินตัวแรกพี่
ตายก่อนมาได้
สวย
เฮ้ยกูตายปะเนี่ย
วินท้ายนี่หว่า
จานเล่นเมาส์ไวเหมือนกันนะใช่ใช่ใช่ครับ
ไปพี่ ตีมีนะตัวหนึ่ง
ผมไม่เชื่อสินะพี่บอม
เฮ้ยเต็มเลย
เฮ้ยช็อตเข้า
กระลักกระลัก เฮ้ยเหยียบ
กลับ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 
retake ได้ retake ได้อยู่เนาะ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
มีโดนมีโดนมีโดนไว้
พาราตายหนึ่ง
เดินเดินเดินกันหลักกับพี่
โอ้ไม่ได้ timing โคตรเหี้ยเลยผม
Spike planted.
พี่เอาล็อกพี่เอาล็อกผมโดนผมโดน
บายบายไซด์ได้บายไซด์ได้
โดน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 ก่อนโดนก่อนเช็คก่อน
โอเคโอเค โอ้โหไม่ในท้าย 40ซ้ายขวาเลย
ไปล็อกขวาให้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 
กระหลัดซ้ายขวาเลยนะมีอีกตัวในบอม ในบอมหนึ่งลองหนึ่ง
เฮ้ยสวย
Enemy remaining.
สุดท้ายลองสุดท้ายลอง
ลอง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 
โอเคเข้ามา
สวย
พี่
ไว้
ผมว่าต้องมีติดข้างแล้วสักฝั่งหนึ่ง
รอดูรอดูแค่นั้นโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
พี่ไม่หัวไอ้สัตว์
ไหนสแกนอะไหนสแกนอยู่ไหน
นี่ไงมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ตลาดตัวหนึ่งนะ
ดูดิดูดิ
ของขวาของขวาของ
โอ้โหไม่ใครตามไม่ทันอ่ะ
เอาคือเนี่ยนะคือรีบเกินอันนี้คือรีบไม่ดูสแกนเลย
ตามช้าจัดอันนี้
55 55กาลาด
กระลาดโผล่ได้นะ
55 กาลาด
เอา
ซ้ายหลังซ้าย
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยพิวเอ้ยเอลพิวเอลโอ้โหเอลใช่
โอ้โห
เฮียไหนไหนสแกนไม่รอสแกนเลยไหน
รถแห่เลยปะ
รถแห่
สนใจรถแห่
ได้พี่ได้
แม่หลอก เฮ้ยมาจริงไอ้เหี้ย
สองตัวสองตัว
หลอกเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ย78 78พี่78
ก่อนนะพี่
โอ้โหใส่เลย
โอ้ยมาไวเฮลไวด้วย
โอ้โห บ้ากระมัง
มีปืนแล้ว
โอเคแต่ผมโดนก่อนโอเคปะโดนปุ๊บเดี๋ยวผมเข้าจุด recon แล้วพี่เอาเลยนะ เราต้องเล่นในความไม่ประมาท ซ้ายใกล้เคลียร์ recon back site ดีกว่า
เฮ้ย
back site หน้าใกล้เคลียร์แล้ว
เป็นเรื่องเลย
เจ็บเจ็บเจ็บซ้ายขวามีหมดเลยใกล้ๆมี ใกล้ๆมีแล้วก็ CT เจ็บ
ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ
Chamber CT
โอ้ยแม่งโดนที่อะไรบ้างไม่รู้น่ะ
สวนได้สวน
โอ้โดนดูด
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เลย
โอ้
ตายเนี่ย
มาถาม
ไม่หมายถึงไอ้เฟรมอะ
ไม่ทัน
เฮ้ยเอ้าอุ้ยพี่ฟังวะ
โอ้โหนีออนนะนีออน
เดี๋ยว
ไม่เอากันเลยเหรอ
โดนช็อต
ข้าวขาวไปบอกเพื่อนแล้ว
โดนช็อต
หลังไอ้หลังมานะหลังมาหลังเจ็ดแดนมา
สแกนได้ไหม
สแกนไม่มีสแกนไม่มีสแกน
ไปข้างบนบนกล่องซ้ายมือ
เข้ามาเก็บหนึ่ง
เออตายแล้ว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 
heaven ตัวนึง heaven ตัวนึง
heaven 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 one heaven
พัน
ชิวพี่ชิวได้อยู่
ตายกูตายนะแท็บไม่ทำงานนะบอกก่อนนี่ไง หลังขวาช็อตช็อตช็อต
ท้าย
เจ็บอยู่
เจ็บมากเจ็บมากพี่บอมเจ็บมากพี่
โดนพี่เฟรมแล้วโดนพี่เฟรมแล้ว
ไม่กูใบ
หนึ่งสองสาม
ซ้ายหลังซ้ายซ้าย
เฮ้ย
สวย
ขวาโป่งขวาโป่งเลยโป่งเลยโป่งเลย ไม่แท็ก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 อะ
ผมบายก่อนได้ไปนึง
สวยสวยสวย
บาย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 ซ้ายมีขวามี
ไอ้หลังมานะ
หลังตายพี่
สองตัวนี้ป่ะสองตัวอยู่นี่
อยู่ B หมดเลยอยู่ B หมดเลยอยู่ C หมดเลยอยู่ C หมดเลย
อีกตัวนึงพี่อีกตัวนีออน ล่าสุดแถวเนี้ยพี่
นั่นแหละประมาณนั้นพี่
โอเคนั่นแหละสองคนเล่นเลยปล่อยปล่อยบอยแฟงไป ไม่เจอนะปล่อยไม่เจอนะ
น่าจะออกช็อตไป
แพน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 
นี่ไงเจอ
เดียวพอ
เน้นที่ศีรษะ
You want to play? Let's play.
พูดอีกแล้วเหรอ
อุ้ยโอ้โหแชมเบอร์อยู่นี่
โอ้ยเหี้ย
ขวาขวาขวา
มาแล้วขวาใกล้เลย
โอ้โห
โอเค
แล้วมันมาเร็วจังวะ
เออนั่นน่ะดิ โดนก่อนนะโดนก่อนนะสไนด์สไนด์สไนด์อุ้ยเหี้ยมันเก่าจัด เฮ้ยนี่นี่ตัวนี้ตัว
โอ้โหเหี้ยสองตัวว่ะ สองตัวนะ
อยู่อีกตัวหนึ่งซ้ายซ้ายใกล้
โอ้ยแพลตฟอร์ม
Spike down C.
แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
นั่นแน่
หลังแพลตฟอร์ม
พี่ล็อกแพลตฟอร์มไว้นะผม
เฮ้ย
โอ้ย
ล็อกซ้ายให้หน่อย
ได้พี่เดียว ติดควันติดควัน
เอาดิโอ้โห
ในสโมก
โอ้โหในควันเฮียแล้วไปแอบ
โอ้โหเหี้ยใน smoke
อุ้ยมันเนียนเข้ามาแล้ว
ตอนไหนวะ
สัตว์เอ
มันเนี่ยแต่ฝั่งขวาแน่เลย
จังหวะจังหวะจังหวะ
มันน่าจะอยู่หลังกล่องนี่ไงเมื่อกี้
เออใช่
เช็คไม่สุด
ตอนแรกผมเห็นนะไม่เจอ
ซื้อได้กูมีตังค์
เออซื้อ
เฮ้ยเอาเกาะใหญ่ดิไอ้เฟรมเอาเฮียเร็วเอา
คือมันเข้าใจว่าแบบว่า
เอาเกาะใหญ่พี่เกาะใหญ่
เกลียวใหญ่ไม่มี
ไม่ทันละ ก็ของไง
โอ้โหไม่มีเกาะเลย
ว้า
เกาะใหญ่จัดก็ไม่มีเกาะ
ทีนี้
จากไม่มีเกาะก็คือไม่เอาแล้ว
เลยอ่ะ อุ้ยเอาอยู่นี่
หลังมาหลังมา
สองสองช็อตสองช็อต
มีสองตัวสองตัวสองตัว สองช็อตสองช็อตสองช็อต เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหลอกเดี๋ยวหลอกอีกแล้วเฮ้ย
ไป
ไป
ไอ้เหี้ยผิวอยู่อ่ะพี่เพียว
พี่เฟรมเหรอ
เฟรมพี่เฟรมเฟรมเพียผิวอยู่
ว้าบอก
โอ้ยเหี้ยเจ็บสองตัวเลย
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูคิดว่าตายตัดกูเลยหยุดยิง
ไหวไหวอยู่
Last player standing.
อุ้ยใน smoke 129พี่เจ็บ
เฮ้ย เฮ้ย
นัดเดียวนัดเดียว
ไอเวอร์
เฮ้ย mark เลยดิ
มาร์กนะดิ
มาให้มาให้
มาแล้วเนี่ย
คุยเอ้ย กูเลยต้องมายืนข้างนอกไอ้สัตว์
ช็อตดันตลอดอะช็อตดันเสมอ
ตีไหนก็ตีแล้วกันเว้ย
ค่อยตีดีกว่า
เฮ้ยกลางนั้นกลางนั้นพี่กลางนั้นขวาขวาไกล
โอเคโอเคโอเค
ขวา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  เอ้าเหี้ยพี่บอยยังไม่ออกไอ้เหี้ยหัวแตก
แม่งยิงรอกูเลยสัตว์
มันเริ่มโชว์บ้า
อุ้ย
สวยพี่
สวยพี่บอมไอ้
ว่าไปแล้ว
เอ้ยซีซีซีพี่ เข้าได้เข้าได้
เฮ้ย
อุ้ยคมพี่
ซีเคลียร์
เหี้ยฟิกยังเอา
พี่บอมซีเคลียร์แล้วนะอยู่เอตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอยู่ตรงกับกูอะสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
โอ้โหในซ้ายหนึ่งตัวมันแอบ เนียน
Spike down, C.
เอาอยู่พี่อยู่คิวอะ หลังตัว
ทีมมันดันตลอดเว้ย
โอ้โหเฮ้ย
มึงแต่ต้องมีคนล็อกช็อตอะโดนให้โดนให้โดนให้
แต่นี่ให้แต่นี่ช็อตให้ โอ้โหแม่อยู่ช็อต
เดี๋ยวอยู่ช็อตอยู่ช็อตอยู่ช็อต
ๆช็อต
ดูทุกดอกเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหอยู่ใกล้สวย
สวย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 
ผมสมองให้ไปหนึ่ง
heaven ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง
โอ้โหเยอะจัดเลย
แม่ 120 แชมเบอร์120 heaven ตัวล่างตัว
เยอะมากสามตัวเลยนะ
แชมเบอร์เจ็บหนัก หลังมานะ
สวย ขวา โอ้โหซ้ายมาอีก
โอ้ ยเหี้ยซ้ายมาอีกมันจะมาเนี่ยพี่บอยรอเลยสองตัว
รออยู่แต่เจ็ตมันรู้มากนะ
ต้องแงะกลางว่ะ
เออมันรู้เยอะจริง
โอเมนโอเมนเดินมาหม่งช็อตอะ
ผมโฮซีลองให้
ไม่โผล่
โอ้ยแท้
โอ้โหเฮียรีคอนมึงโกงไปปะวะ เอาปะ จัดเฟรมเอา
โอ้สองตัวไอ้เหี้ย แม่เอ้ยถามมิ่งเหี้ยจัดสองตัวหน้ากาลาดอะ
ให้พี่บอยล็อกให้
ยืนชิดเลย
โดน
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วหลังซ้ายออกแล้วเอลิงตัวหนึ่ง
พี่เฟรมผมทิ้งนะ
ออกไปเลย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 กูเล่นข้างในคนเดียว
พี่ดูกระดาษให้หน่อยดิ
ดูกระดาษให้ดูกระดาษให้
มันมีสโม
มันมีสโมองนะ
เออผมมีเลย
ผมค่อยปิงให้
รออยู่ผมรออยู่
ค่อยๆได้นะสองคนข้างหน้า
ตัวเดียว
2-1
ยังไม่แก้ยังไม่แก้ รอ
แอบแบบ
กระโดด
เย้
เอาสไนป่ะสไนป่ะ
เอามา
สวยงามไปหมดว่ะตานี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ไม่ได้ มีคือขอได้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 
That's a good spot. Spike dropped.
ไปดันดันดันพี่ดัน ตัวเดียวตัวเดียวปล่อยนะตัวเดียวไอเฟดไอเฟดไอที่ตัวใหม่นั่นแหละ
เหมือนกลับไปแล้วนะสวย
ตายแล้วตายแล้ว ไอหลังซ้ายหลังซ้าย เฟรมเฟรม
เอลิงตัว
เฮ้ยกระลาดโอ้โห
Spike down. C.
ไปกระลาดสักขวาสายใกล้สายใกล้สายใกล้เฟรม
ตายไกลตรงปิงตรงปิง
โอเคพี่วางผมวางได้
หลังมาหลังลองมาลองมาเฟรมเฟรม
โอเคโอเคโอเคผมมาวางที
พี่ไฟได้
พี่บอม
สวยพี่
ลองใช่ป่ะตัวนี้ลองป่ะ
ใช่ลอง
ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายนะตัวท้ายจีน
ลองพี่มีแล้วพี่มีอันตินะ
ไอ้เหี้ยแล้วดูวัดกันหมดเลยวัดกันหมดเลยเอาวัดกันหมดเลยเว้ย มาดิเหี้ยมามันกลัวแล้วกลัวแล้วซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย ขวาไม่ขวา
สวย
นาย
คนลาด
เนี่ย
ยิงตามอายุยิงตามอายุไอ้สัตว์
ผมเด็กสุดเลย
น้าเอาให้ตอนนี้น้าเอาให้
จริงของจริงต้องพี่บอยของจริงว่ะไม่ได้นอนเอา
โอเคครับเจอกันครับผมพักแล้ว
เจอกัน
เจอกันครับพี่
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ